อันนี้คือต้นลอนดอนไอ
ลอนดอนอาย
ลอนดอนไอก็
สายตาของลอนดอน
ใช่เหรอ
อะไรฮะ
แต่ดอกเนี้ยเนี่ย
อืมต้นเนี้ย
คือลักษณะแล้วอะ เหมือนโดน
เพลี้ยหรือว่าหรือไม่สมบูรณ์
เหมือนโดนเพลี้ยไฟ
แต่ถ้าเพลี้ยไฟต้นอื่นก็ต้องโดนดอกอื่นก็ต้องโดนนะไม่เห็นเนาะ
เออแต่อันนี้ไม่โดนคือบางทีมันก็
บางทีมันอาจจะไม่สมบูรณ์หรือเปล่าอาจจะต้องเด็ดทิ้งอะที่รัก
มันเป็นดำๆอ่ะเด็ดทิ้งไปเลยที่รัก
เด็ดทิ้งนะอ่าเพราะว่ามันจะได้สะสมพลังงานเนี่ยเด็ดทิ้งเลย
อืมเด็ดทิ้งไปเลย อันนี้ ไอ้ที่เกิดเหตุนะคะอันนี้มีมีมี
มีประวัติ
มีประวัติ
<laughs> ไม่ใช่ว่าเพี้ยลงนะ
คือตอนนั้นน่ะเราเพิ่งเลี้ยงกุหลาบเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ คือตัวตัวเพลี้ยตัวไรแดงลงเราใช้น้ำยาล้างจานอะ
ตอนแรกๆเลย สันไล
สไลด์มาฉีดแล้วเราก็แบบฉีดเสร็จก็ไม่ได้ไปล้างน้ำเนาะพอมาโดนแดดอะมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเลย
<laughs> ใบก็เลยแบบว่ามีร่องรอยไหม้เนาะ
ใบไหม้ใบกรอบเลยก็เป็นบทเรียนไป
พอเขากัดอ่ะ การใช้ที่ถูกวิธีก็คือฉีดได้แหละซันไลท์แล้วเราก็ต้องพอเขาแห้งปุ๊บเนี่ยต้องฉีดน้ำล้างออกทันที
ใช่
อ่า
น้ำล้างออกทันที
ใช่ใบก็จะไม่มีร่องรอยแบบนี้นะครับ
เนี่ยที่รักจริงๆนะตอนนี้กุหลาบเราเป็นอะไรไม่รู้
อืมต้องลองดู
ดอกมันเป็นแบบว่าเนี่ยเห็นไหม
อืม
มีสีน้ำตาลปนๆมาทุกอันเลยแต่มันก็ไม่ใช่เพลี้ยนะ
มันไม่ใช่เพี้ยถ้าเพี้ยใบเบยไม่ต้องโดนแหละ
สังเกตดีดอกมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ที่เราเห็นไหม
แล้ว อืมอันนี้แปลกๆนะใบอันนี้ใบหงิกๆด้วย
ใช่เนี่ย
อืม
หรือว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะไป
เราก็ใส่ตามสัดส่วนนะ
คือมือหนักไปที่รักมันโดนนี่จริงด้วย เนี่ยดูดิ
อ๋อ
เดินยัวเยี้ยเลยเห็นไหม
ไหน
นี่ไงลายแดงเดินยัวเยี้ยเลยเห็นไหม
อ่าตาเขาไม่ค่อยดีอะ พอเห็นแล้ว
เห็นไหมที่รัก
อ่าใช่ไรถ้างั้นอะ
ลายแดง
ตัดแล้วเดี๋ยวก็เก็บถุงทิ้งเลย อ่าเดี๋ยวเก็บถุงนี้ทิ้งเพราะมันจะได้ไม่ระบาด อ่าวันนี้ต้องฉีดละ
มันเดินในกีบเลยอ่ะเออเนี่ยเนี่ยเป็นเต็มเลยที่รัก
ใช่ที่เขาบอกไงมัน เออเป็นไงเนาะ
เป็นเพลี้ยไฟที่รักแน่นอน
น่าจะเพลียแล้วล่ะเออ
เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เดินดูสวนมาประมาณสามวัน
เพลียแล้วล่ะอืม
สามสี่วันไม่ได้ดูคือไม่ได้ดูไม่ได้เลยกุหลาบเนี่ย
อืมไม่เป็นไรเย็นนี่ตัดทิ้งเลยไหม
จริงนะที่รักกุหลาบต้องเดินดูตลอดนะดูเราไม่ได้ดูเนี้ยไม่โดนอะไรเลยเพลี้ยก็ไม่โดนอะไรก็ไม่โดน
ทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นอ่ะ
<laughs> ทำอะไรก็ไม่ได้นอนอย่างเดียว ต้นไอศครีมก็เหมือนกันดูยังไม่ทันบานเลยที่รักเห็นปะ
อืม
ยังไม่ทันบานเลย
โดนดูดน้ำเลี้ยงหมดแล้ว
โดนดูดไปแล้วแล้ว
ดอกแห้งเกลี้ยง
<laughs> เนี่ยดูดิ
ตัวเล็ก ตัวเล็กนะแต่ร้ายน่าดู
ไม่ ไม่ได้เดินดูแค่สามสี่วันนะดูดิปกตินี่เราเห็นเราต้องจัดทันทีไง
ไม่ได้เลย ใช่
คราวนี้พลาดนี่คราวนี้พลาด คราวนี้พลาดจ้าแต่ต้นยังสมบูรณ์ดีมากกิน
อย่างที่เขาบอก ต้นสมบูรณ์ดี
รู้สึกเขาจะมากินแต่ดอกนะรอบนี้
กินแต่ดอกกินแต่ดอก
เออ
ใบไม่โดนแนะนำให้เพื่อนๆคือผูกแล้วก็เอาไปทิ้งไกลๆเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันระบาด เดี๋ยวมันจะเข้ามาอีกเพราะมันเป็นแมลงแล้วแหละ
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วเพราะว่าระบาดทั้งสวนแล้ว
ระบาดแล้ว
<laughs> ระบาด
ระบาดแบบควบคุมได้
ระบาดทั้งสวนแล้ว ตัดใหม่เลยนะที่รักเนาะ
อืมตัดใหม่เลยให้เขาขึ้นใหม่
เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย เริ่มใหม่ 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 อุ้ยเสียดายอ่ะ
แค่ไม่ลามลงไปทั้งต้นก็พอแล้ว
เสียดายอ่ะ
ไม่เสียดายหรอก ดีกว่ารักษา คือตัดเขาเรียกว่าตัดแขนเพื่อรักษาชีวิต
โอ้โห คำคมก็มา
อืม
กำลังจะได้ชมดอกแล้วเลย
อืมอันนี้เมื่อกี้ก็อันนี้ก็เนี่ย ปลายหงิงหงิงเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลงใบแล้ว
ใช่แน่
อย่างเงี้ยลงใบแล้ว เพี้ยตัวดีมันซ่อนอยู่ในกลีบ
ๆซ่อนตัว มันซ่อนอยู่ในกลีบดอกเลยอะมองไม่เห็นื
อ ม แต่เออ เห็นดอกดำ
แต่ลายแดงเห็นลายแดงจะเราจะเห็นลายลายใยมันไง
ไม่ทีเนี้ยเห็นดอกดำๆอ่ะ
ใช่เลย
เห็นดอกดำๆเนี่ยคือลายแดงเลย
อืม
ลายแดงกับเพลี้ยไฟเลย
เพลี้ยไฟเนี่ย
ใช่ อันนี้ยังเนี่ยยังใจดีนะ
สมบูรณ์อยู่
มันยังใจดีนะ เว้นไว้ให้เรา
อืมอืมไว้ให้เราบ้างเลย
อันนี้อันนี้โดนแล้วมั้งเนี่ย มันดำๆอ่ะที่รัก นี่ไงโดนแล้วเห็นไหม
เออเต็มเลย
นี่ไง
นี่ถ่ายถ่ายให้ชัดๆดู
นี่ไงโดนแล้วเห็นไหมเดินอยู่
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
เดินอยู่เนี่ยเห็นไหม
อืมขาวๆนั่นแหละ
เออเดินอยู่เต็มเลย แตกใหม่นะลูก
แตกอยู่แล้ว
แตกใหม่นะลูก
เขาเรียกว่าอะไรกุหลาบกับเพลี้ยไฟแดงเป็นของคู่กันเนาะเหมือนแม่เหล็กแหละ
ดูดเข้าหากันเหรอ
อืมเขาชอบกุหลาบแบบ น้ำเลี้ยงเขาหวานหวาน พูดอย่างกับเป็นตัวเพี้ยมาก่อนเลยเนาะ
<laughs> ต้นสุดท้ายแล้วที่รัก
เหนื่อยไหมที่รัก
เหนื่อยมากงานเข้าเลยทั้งสวนเลยเนี่ยโดนโดนไรโดน
นี่นะคะ เนี่ย
เพี้ยเนี่ย มันจะเป็นดำดำ
ดูความช้ำของดอกอ่ามันช้ำอ่ะ
มันจะเป็นดำดำอย่างเงี้ย เปิดมาถึงเห็นอย่างเงี้ยอุตส่าห์โม้ว่าอุ้ยมันไม่ทันเราหรอกเราเดินดูตลอด
อาทิตย์ เพิ่งเดินดูแค่สามวัน
เป็นไงล่ะ ไม่เดินดูแป๊บเดียว
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแล้วยิ่งช่วงนี้อากาศแห้งด้วย
ไม่แล้วเราอะเมว่านะ มันติดจากไอ้ต้นสามต้นนั้นอะที่เราเอามาจากตลาดอะ
มีสิทธิ์
เพราะว่าต้นมันโทรมมากเลยแต่แต่เราเอามาแล้วเราไม่
แต่เราไม่ได้เอามาตรงนี้นะมันจะ อาจจะปลิวมาได้เนาะเพราะตัวมันเล็ก
ปิวไงที่รักปิวตามลมไง
ใช่พัดลมแถวบ้านเราแรง
เพราะว่าเพราะว่าต้นสามต้นที่เราเอามาคือติดเพี้ยติด
ติดเพลี้ยแน่นอน
ติดไรอย่างหนักเลยอะ
เพลี้ยแน่นอน
แต่เรากะเอามาแบบกะเอามาเลี้ยงไงจะได้ดูดอกแล้วเนี่ยโอ้ยกำลังออกดอกทั้งสวนเลย
ใบหงิก เออ ใช่ทั้งสวนเลยอะ
สรุปสรุปอดดูจ้า
สรุป ตอนนี้ดูแต่ใบไปก่อน
อดด
เดี๋ยวถ้าเกิดมีดอกรอบตู่อไปเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูใหม่
อืม ต้นสุดท้ายแล้วพอจะเสร็จ
ตอนนี้ดูใบไปก่อน
โอเค
เออเสร็จแล้วทั้งสวนแล้วนะครับ